อยากได้เอฟเฟกต์แบบนี้ ต้องมาแล้ว กดหัวใจให้ด้วยนะคะ นี่ กดวิงด้วยนี่นี่นี่ ต้องมีคนเคยสงสัยแบบเบียร์ใช่ไหมคะว่าเอฟเฟกต์แบบนี้ ไฟดับทุกคนไม่เป็นไรเอฟเฟกต์แบบนี้นะคะว่าใช้โปรแกรมอะไรนะคะแล้วก็ใช้อะไรวันนี้เบียร์ได้ไปถามจากพี่ Aiman Shop มาให้ทุกๆคนด้วยแหละก็คือตัวนี้เลย Maono ผิด <laughs> ตัวนี้ Maono ก็คือเขาพี่ๆเขาแนะนำตัวนี้มาให้ก็จะเป็นตัวที่เบียร์ใช้อยู่นะตอนนี้นะคะวิธีการใช้เนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะขนาดว่าคนเข้าใจยากแบบเบียร์ยังเข้าใจได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปปรับไฟกันดีกว่าตึดึง ติง ไฟมาแล้วนะคะทุกคนมือกูเมื่อย อันดับแรกนะคะเราเอาสาย USB มาเสียบเข้ากับ PC เครื่องที่เราจะ stream นะคะตัวนี้จะเป็น Type C พอเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีไฟสีแดงขึ้นมาแบบนี้กดปุ๊บก็เข้าแล้วแต่เราต้องดาวน์โหลดโปรแกรมมาใช้ก่อนนะคะง่ายเลยเข้าเบราว์เซอร์พิมพ์ www.maono.com แล้วไปที่ Support Manual and Drivers เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะคะก็จะเจอตัวนี้อ่ะคลิกอันนี้นะคะแล้วก็โหลดปุ๊บแล้วก็ลากมาวางเลยจบ ยัง เราก็ add เสียงใส่เข้าไปตามสีปุ่มมันเรียงไว้อยู่แล้วนะคะปุ่มสุดท้ายอันนี้จะ add เสียงเข้ามาไม่ได้นะคะสำหรับเอาไว้ตัดเสียงเวลาที่เราจะแบนคำนั้นที่เราจะพูดอย่างเช่นคำหยาบเป็นต้นอย่างเช่น ทีนี้เราก็จะกดเอฟเฟกต์ใส่ตอนไลฟ์สดได้แล้ว นอกจากนี้นะคะยังมีอุปกรณ์อื่นๆที่จะต้องใช้อีกฝั่งด้านนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับไมค์นะคะอยู่ที่ว่าเราจะใช้ไปแบบไหนถ้าจะเป็นแบบคาราโอเกะก็จะเป็น2ช่องนี้นะคะใส่ได้ทั้ง XLR กับแจ็ค 6.5 หรือว่าจะเป็นไมค์แบบ 3.5 ก็จะเสียบช่องนี้นะคะสามารถปรับไมค์ได้ตามช่องที่เราเสียบไมค์เลยนะคะก็คืออันนี้ตรงอันนี้อันนี้ตรงอันนี้อันนี้ตรงอันนี้ก็เสียบตามนั้นนะคะ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะก็คือถ้าเราอยากให้เสียงเราลดลงเวลาเราเปิดเพลงอยู่นะคะให้กดที่ปุ่ม Side Chain นะคะปุ่มนี้ถ้าเราไม่เปิดโหมดนี้นะคะเสียงเพลงก็จะดังเท่ากับที่เราปรับจูนตั้งแต่แรกค่ะเป็นไงง่ายเลยใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันเสียบอุปกรณ์ตัดเสียงรบกวน mute เสียงปรับ auto-tune ปรับโทนเสียงทุกๆอย่างเนี่ยเกี่ยวกับเสียงหมดแทบจะครบครันเลยนะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับเหล่าเกมเมอร์หรือว่า VJ ต่างๆนะคะที่ไลฟ์สดแล้วบรรยากาศกร่อยๆแบบก้า ก้า ก้า
อ้าวยังไม่ได้โหลดเหรอ
ยังเดี๋ยวเบียร์ต้องไปหาโหลดก่อนนะคะบรรยากาศจะได้รู้สึกดีสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้รายละเอียดฟังก์ชันเกี่ยวกับตัว Maono นะต้องไปดูที่คลิปนี้นะคะติ๊ง
ไม่ไปขึ้นตรงนู้น
เอาคือตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ <laughs> แล้วสำหรับใครนะคะที่อยากจะทดลองเล่นเจ้าตัว Maono นะคะ ก็แวะเข้ามาได้ที่ร้าน Aiman shop นะคะ หรือเข้าไปดูสินค้าที่เว็บ Aiman shop มีสินค้ามากมายให้เลือกดูเลือกหานะคะ หลายร้อยพันรายการเลยก็ว่าได้ วิธีสั่งซื้อนะคะก็ง่ายมากๆเลยแค่ทักแอดมินเข้าไปนะคะ ที่เพจได้เลย อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเทคนิคดีๆจาก Aiman Shop ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย